ก็พอดีว่ากำลัง mix งานสายร็อกซึ่งน้องเขาไปอัดมาในห้องอัดเป็นอัดแสดงสดซะด้วยโอเคก็ส่งงานมาให้ mix ปุ๊บทีนี้ผมก็เปิด track ขึ้นมาโอเคเสียงกลองก็อัดมาโอเคดีคมชัดดีเสียงกีตาร์ก็โอเคเสียงเบสก็โอเคผมบอกว่าเอ้ยติดนิดเดียวเสียง overhead เสียงไมค์ที่มันจ่อบนกลองอย่างนี้มันแห้งไปหน่อย overhead เนี่ยมันก็คือไม่ใช่แค่เสียงกลองอย่างเดียวเสียงความเป็นห้องของมันด้วยซึ่งโอเคก็ไม่ได้อัดเสียง room มาด้วยเพราะว่ามันเป็นเล่นสดคือปกติไมค์กลองจะมีไมค์ไกลๆเป็นเสียง room ด้วยเพื่ออัดว่ากลองมันอยู่ในห้องเนี่ยมันมีความบึ้มเนี่ยมันเป็นยังไงอัดไม่ได้หรอกเพราะว่ากีตาร์กับเบสอะไรก็คืออยู่ในนั้นหมดเพราะมันเป็นแสดงสดใช่ไหมเขาก็ถามว่าเราใช้ reverb ได้ไหมโอเคผมบอกว่าพอช่วยได้ในระดับหนึ่งคืองี้ reverb เนี่ยนอกจากทำให้เกิดหางอยู่แล้วเนี่ยมันก็ simulate ให้เกิดความรู้สึกว่าเราอยู่ในห้องนั้นแต่ที่ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือว่ามันสร้างบรรยากาศบางอย่างที่ให้รู้สึกว่ามันอยู่ใน space บางอย่างซึ่งแน่นอนปัจจุบันนี้เรามี reverb โอ้โห hall มีแบบ room มีอะไรมากมายเลยทำได้ใกล้เคียงไหมก็ทำได้ใกล้เคียงมากแล้วในอุปกรณ์บางอย่างเช่นเสียงร้อง Digital Reverb นั่นแหละได้เลยเพราะเลยแต่กลองชุดเนี่ยแหละเราไม่ได้แค่ต้องการหางให้มันก้องๆแต่บางครั้งเราต้องการอัดเสียงกลองในห้องดีๆที่เขาบอกไงเวลาอัดกลองนะต้องไปอัดห้องนี้เพราะว่าเราอยากได้บรรยากาศความตุ้มซึ่งถึงปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่า reverb ที่ดีที่สุดเนี่ยผมถือว่าทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็สู้กับการอัดกลองจริงในห้องดีๆไม่ได้อย่างช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเล่าบ่อยๆว่าเวลาผมไปห้อง ดี บี เอส เอางาน mix เนี่ยโอ้โหบางทีแทบไม่ต้องใส่ reverb เลยเพราะอะไรแค่เปิด overhead ขึ้นมาแล้วก็ room นิดหน่อยเนี่ยความบึ้มขนาดบรรยากาศของกลองเนี่ยซึ่งเกิดจากการอัดเสียงใหม่จริงๆเนี่ยมันดีมากเลยโอเคเพราะนั้นถ้าถามว่า reverb กับ reverb จริงเนี่ยใกล้เคียงกันแค่ไหนถ้ากลองผมยังถือว่าร้อยกับแปดสิบเสียงร้องใส่ไปได้เลยเสียงกีตาร์โปร่งใกล้เคียงหน่อยทุกอุปกรณ์อ่ะตอนนี้ทำได้ใกล้เคียงมาแล้วหรือแม้กระทั่งกลองจริงๆแล้วนะต่อให้คุณใส่ reverb พอ mix เสร็จแล้วโอเคเนี่ยมันก็ฟังดีได้แหละแต่สุดท้ายนะมันก็ยังแอบสู้ reverb จริงไม่ได้นิดนึง